สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาพบกับแอดอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 7 มิถุนายนนะคะ แอดก็ได้รวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคตัวเลขเด็ดๆ เอามาให้ท่านผู้ชมได้อัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ เราก็ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่ เลขเด็ดเลขดังทุกสำนักทุกอาจารย์เลขท้าย 2 ตัวบนล่างตรงๆนะคะ งวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน ซึ่งก็เป็นชุดสรุป 2 ตัวบนล่างนะคะ เลขดังนะคะ นั่นก็มี 27 28 29 40 41 แล้วก็ 42 นะคะท่านผู้ชม ก็แคปเอาไว้ดูนะคะ เอาไว้เป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชม ไปต่อกันที่แนวทางแอดมุกนะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้านะคะ งวดวันที่ 1 มิถุนายนให้เข้าเลขท้าย 2 ตัวล่างนะคะ 4554 นะคะท่านผู้ชม เราก็มาดูงวดต่อไปกันค่ะ งวดวันที่ 16 มิถุนายนนะคะ ซึ่งก็จับคู่ให้แล้วนะคะ ซึ่งก็ได้ตัวเลขดังต่อไปนี้ค่ะ 10 12 18 40 42 48 แล้วก็ 44 นะคะ ส่วนตัวเด่นก็คือ 1441 นะคะท่านผู้ชม ก็แคปเอาไว้ดูนะคะ เอาไว้เป็นแนวทางค่ะ ไปอัปเดตต่อกันที่หนุ่มเหนือนะคะ ซึ่งก็ได้ให้แนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2564 ซึ่งก็ให้วิ่งรูดที่หลัก 6 กับหลัก 7 นะคะ ฟัน 57 ค่ะ เลขท้าย 2 ตัวบนล่างก็มี 61 63 67 17 37 และก็ 57 นะคะ ต่อด้วยเลขท้าย 3 ตัวบนค่ะ ซึ่งก็มี 167 157 แล้วก็ 357 นะคะท่านผู้ชม ไปต่อกันที่แนวทางเลขท้าย 2 ตัวล่างหางเดียวนะคะ งวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน ซึ่งก็ฟันธงว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ เลขท้าย 2 ตัวล่าง ซึ่งก็มีตัวเลขดังต่อไปนี้ค่ะ 04 08 24 28 54 แล้วก็ 58 นะคะ ชอบก็จดเอาไว้ดูนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ดูช่องถัดไปนะคะท่านผู้ชม ไปอัปเดตต่อกันที่แนวทางเลขล็อกกองฉลากนะคะ งวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2564 ซึ่งก็มีตัวเลขดังต่อไปนี้ค่ะ 359 และก็ 705 นะคะ ต่อด้วยเลขท้าย 2 ตัวบนล่างค่ะ 37 และก็ 60 นะคะท่านผู้ชม ไปอัปเดตต่อกันที่ชุดสุดท้ายนะคะ ซึ่งก็เป็นแนวทางเลขท้าย 2 ตัวนะคะ งวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน ซึ่งก็เป็นหวยคำชะโนดนะคะ ซึ่งก็ได้ให้เลขท้าย 2 ตัวบนล่างนะคะ นั่นก็คือ 58 85 นะคะท่านผู้ชม ชอบก็หาซื้อลอตเตอรี่จับจองเอาไว้ได้นะคะ ท้ายนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆต่อไป ทางช่องก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ